รู้ไหมคะว่าไอศครีมสเวนเซ่นที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มีต้นกำเนิดไกลถึงเมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ย้อนกลับไปในปี สองสี่เก้าหนึ่ง คุณเอิร์ลสเวนเซ่นอดีตทหารเรือผู้หลงใหลในไอศครีม ได้เปิดร้านสเวนเซ่นสาขาแรกขึ้น โดยนำสูตรไอศครีมที่คิดค้นระหว่างประจำการอยู่ที่เรือมาเสิร์ฟความอร่อยสเวนเซ่นโด่งดังอย่างรวดเร็วในอเมริกา ด้วยรสชาติไอศครีมแบบอเมริกันแท้ๆ และบรรยากาศร้านแบบเรโทรแต่การขยายสาขาแบบแฟรนไชส์อย่างรวดเร็วในช่วงปี สองห้าสองศูนย์ ทำให้ควบคุมคุณภาพและมาตรฐานได้ยากสเวนเซ่นจึงค่อยๆ เสื่อมความนิยมในอเมริกา จาก สี่ร้อย สาขาจนปัจจุบันเหลือเพียงสาขาเดียว คือที่ High Street เมืองซานฟรานซิสโกค่ะ ซึ่งในขณะที่สเวนเซ่นกำลังหายไปจากบ้านเกิด แบรนด์นี้กลับโด่งดังไกลในต่างแดน โดยเฉพาะประเทศไทยที่มีสาขาสเวนเซ่นมากกว่า สามร้อย สาขา กลายเป็นตลาดที่สำคัญที่สุดของแบรนด์ ปัจจุบันร้านสเวนเซ่นในประเทศไทยบริหารโดยบริษัท Minor Food หรือภายใต้บริษัท Minor Food International ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยใช้ชื่อย่อว่า MINT ค่ะ